เอาสวัสดีครับธรรมศาสตร์ ไหนขอเสียงลูกแม่โดมหน่อยแล้ว ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณที่เชิญผม มาในวันนี้นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาพบปะกับเพื่อนใหม่ ทุกคนในวันนี้นะครับ เรียนท่าน อธิการบดีนะครับ ท่านอาจารย์พิภพ ท่านอาจารย์โรจน์ แล้วก็อาจารย์สมชายนะครับแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกคน สำหรับผมแล้วรู้สึกว่าบรรยากาศแบบนี้ก็ไม่ได้นานเท่าไหร่ที่ผมก็เคยนั่งง่วงอยู่ประมาณข้างหลังอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน แต่ห้ามถามว่านานเท่าไหร่ แล้วห้ามถามด้วยว่ารหัสอะไร บอกได้อย่างเดียวว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ BBA 7 เวลาไปหาเสียงนี่คนก็เข้ามาหาตลอดเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นรุ่นน้องของพี่ BBA 30 กว่า 40 กว่า ก็ต้องขอบคุณมากที่ช่วยบอกว่าเริ่มเข้าสู่วัยกลางคนแล้วนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับผมมา ด้วยความรู้สึก ยินดี แล้วก็อิจฉาไปในตัวครับยินดีที่ได้กลับมาสู่บรรยากาศ แล้วก็พลังงานแบบเหลืองแดงแบบชาวลุ่มแม่โดมแบบธรรมศาสตร์แต่ในขณะเดียวก็รู้สึกอิจฉา นะครับที่ไม่มีโอกาสที่จะได้มาอยู่ในลักษณะแบบนี้ทุกวันต่อไปในอีก4 ปีที่จะถึง 4 ปีของผมกับ4 ปีของคุณนี่ไม่เท่ากันเลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไร <laughs> ด้วยความคิดถึงและด้วยความทนุถนอมครับถึงประสบการณ์ที่เคยมีมาตอนที่ยังเป็นนักเรียนอยู่นะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านผู้บริหารหรือทางอาจารย์จะรู้สึกรักแล้วก็ทนุถนอมผมเหมือนอย่างที่ผมรักธรรมศาสตร์หรือไม่ เพราะ หัวข้อที่ให้มาพูดในวันนี้คือเรื่องประชาธิปไตยเสรีภาพและก็ความยุติธรรมใจคออาจารย์จะให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ชนะเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม รวบรวมเสียงได้ 312 เสียงแต่ถูกสภาบนปัดตกไปทำให้เข้าบ้านใหม่ที่ชื่อทำเนียบรัฐบาลไม่ได้ มาพูดเรื่องนี้จริงๆเหรอครับอาจารย์ ถ้า อาจารย์คงต้องใช้คำว่าปะเหมาะเคราะห์ดีที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 แทนที่วันนี้จะอภิปรายอยู่ในสภา กลับได้มีโอกาสมาเจอกับเพื่อนใหม่ที่ธรรมศาสตร์แห่งนี้ ถ้าเป็นภาษาของเพื่อนใหม่ก็ใช้คำว่าจังหวะนรก จังหวะโบ๊ะบ้ามากนะครับที่เลือกหัวข้อให้ผมมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ ประชาธิปไตย เรื่องเกี่ยวกับ เสรีภาพแล้วก็เกี่ยวกับความยุติธรรม สิ่งที่ผมอยากจะพูดต่อสไลด์ต่อไปเลยครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกท่านนะครับว่าสิ่งที่ผมได้รับการเรียนรู้เกี่ยวกับ3หลักสำคัญนี้ ที่กลายมาเป็นวิถีก้าวไกลนะครับตั้งแต่เขายุบอดีตอนาคตใหม่แล้วก็เป็นพรรคก้าวไกลขึ้นมา แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับกับวิธีการทำงานทางการเมืองของพวกเรากับสิ่งที่ธรรมศาสตร์ได้สอนผมมาและพอดีมันก็ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวครับมันคือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ มันคือปิยบุตรแสงกนกกุล มันคือเท่าพิภพลิ้มจิตรกร มันคือสิริกัญญาตันสกุลมันคือรังสิมันต์โรม ที่รวมกันตั้งพรรคการเมืองเพื่อที่จะให้3คำที่ธรรมศาสตร์ปลูกฝังออกมาเหมือนเป็นธาตุธาตุหนึ่งเหมือนเป็น DNA หนึ่งที่กลายมาเป็น DNA ของพรรคก้าวไกลมีความใกล้เคียงกันเหลือเกิน แต่สิ่งที่สำคัญกว่าที่ผมได้เรียนรู้หลังจากที่ออกจากธรรมศาสตร์ในช่วงเวลาที่เรียนหนังสือ4ปีและไปอยู่ในรัฐสภาไทยเป็นเวลา4ปีผมเห็นเลยครับว่าสไลด์ต่อไปครับ เป็นสิ่ง ที่ทำให้เกิดความสำคัญนะครับที่เรามาพบกันในวันนี้ เพราะวันที่ผมนั่ง อยู่ในที่ที่พวกคุณนั่งอยู่ ทั่วโลกประชาธิปไตยตอนนั้นเป็นประชาธิปไตยมากกว่า 50% ทั่วโลกนะครับ แต่วันนี้ ตัวเลขเดิม ความเป็นประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นโลกไหนไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนไม่ว่าจะเป็นประเทศประชาธิปไตยที่พัฒนาแล้วถอยหลังหมดตอนนี้ทั่วโลกเป็นระบบประชาธิปไตยเต็มใบได้แค่ประมาณ 20% ในขณะเดียวกันเรื่องเกี่ยวกับความยุติธรรมเรื่องเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำสมัยที่ผมนั่งอยู่ที่ที่พวกคุณนั่งอยู่ คนที่รวยที่สุด 1% กับคนที่อยู่ในระดับ 50% ล่าง ความเหลื่อมล้ำหรือความยุติธรรมในการเข้าถึงทรัพยากรความยุติธรรมในการเข้าถึงรายได้ต่างกัน 8 เท่า ตอนนี้ตัวเลขนั้นคือ 16 เท่า 1% ของคนที่รวยที่สุดในโลกใบนี้เป็นเจ้าของทรัพย์สิน 50% ของโลกใบนี้คน 50% ของโลกใบนี้มีสัดส่วนในการถือครองทรัพย์สินอยู่เพียงแค่ 2% เท่านั้น อันนี้คือความแตกต่างระหว่างที่ผมนั่งอยู่ในที่ที่คุณนั่งอยู่และวันที่ผมมายืนตรงนี้ห่างกันเพียงแค่20 กว่าปี โอเคในที่สุดก็ต้องบอกไปแล้วว่ารุ่นอะไรบอกรหัสก็ได้พิธาลิ้มเจริญรัตน์รหัส 41 ครับ เป็นตัวเลขที่น่าสะพรึงกลัวมากกว่าตัวเลขประชาธิปไตยและตัวเลขความเหลื่อมล้ำอีกใช่ไหม เพราะฉะนั้น ความสำคัญของการที่เรามาพบกันในวันนี้คือ สิ่งเก่าที่มันเกิดขึ้นประชาธิปไตยที่ผมรู้จัก ระบบทุนนิยมที่ผมรู้จักเสรีภาพที่ผมรู้จัก หรือที่อาจารย์รู้จักกำลังถูกทำลายลง ในขณะที่สิ่งใหม่ ที่กำลังที่จะก่อร่างสร้างตัวขึ้น ยังไม่สำเร็จ ตอนนี้เราไม่มีฉันทามติ ในขณะที่โลก เป็นโลกใบใหม่ เป็นโลกที่เรียกว่า new normal โลกที่มีแต่ความปกติใหม่ แต่เราไม่มีฉันทามติใหม่สำหรับความปกติใหม่นั้น ไม่มี new consensus สำหรับ new normal อย่างนั้นว่าประชาธิปไตยจริงๆแล้วคืออะไร ว่าจริงๆแล้วเสรีภาพคืออะไรและความยุติธรรมคืออะไร ง่ายๆประชาธิปไตยก็คือบอกว่าระบบที่ทำให้ความแตกต่างทำให้เกิด ความสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้โดยคิดถึงว่า one man one vote หนึ่งคนมีสิทธิ์เท่ากัน ยึดโยง กับพี่น้องประชาชนจำนวนมากที่อยู่ในประเทศนี้ แต่การจะเข้าสู่การเลือกนายกรัฐมนตรีเขาแค่ไม่มาเป็นองค์ประชุม คนที่เป็นนายกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ประชาชนเลือกมามากที่สุด สามารถจัดตั้งรัฐบาลมากสุดเป็นตัวแทนเสียงกว่า 27 ล้านเสียงเพียงแค่ วุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งลากตั้งไม่ใช่เลือกตั้ง แค่ไม่มาประชุมเขาสัญญากับผมนะ ว่าเขาเห็นด้วย เสียงข้างมากเขาจะโหวตตามแต่วันที่ มีการโหวตจริงอยู่ประเทศญี่ปุ่น อยู่ยุโรป แค่ไม่มาเป็นองค์ประชุมสามารถล้ม แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มาจากพี่น้องประชาชนได้ แล้วเราอยู่ในระบบประชาธิปไตยที่เราบอกว่าคนเท่ากันมีคนมาใช้สิทธิ์อยู่ประมาณ40ล้านคนได้สสมา500คนตีซะว่า 200,000 กว่าประชากร 200,000 กว่าได้สส1คน แต่ในขณะเดียวกันมีวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้ง250คนสามารถบอกได้สามารถโหวตสวนได้ สามารถมาตรวจสอบ คุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีได้แต่ในขณะเดียวกันใครเป็นคนตรวจสอบคุณสมบัติของวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้ง แล้วเราจะเลือกตั้งไปทำไมเนี่ย 6,000 กว่าล้าน อันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ทั่วโลกกำลังเจออยู่ประชาธิปไตยกลายการเลือกตั้งกลายเป็นสิ่งที่เผด็จการสมัยใหม่เลือกใช้ให้มีการเลือกตั้งแต่ใช้เงื่อนไขทางกฎหมายและองค์กร ที่ องค์กรอิสระที่ไม่รู้อิสระจริงหรือเปล่า ในการหยุดยั้งประชาธิปไตย เสรีภาพ หรือความสามารถในการที่จะแสดงออก ความสามารถในการกำหนดชีวิตตัวเอง ความสามารถในการกำหนดอนาคตของตัวเอง โดยที่ไม่มีอุปสรรคใดมาขัดขวาง ตราบใดที่ไม่ไปกระทบกับเสรีภาพของประชาชนคนอื่นที่มีสิทธิ์มีเสียงเท่ากัน สมัยนี้เราดูเวลาที่เพื่อนขึ้นมา แสดงให้เราสิทธิเสรีภาพในการหายใจยังเป็นปัญหาเลย อย่าว่าแต่สิทธิเสรีภาพในการที่จะรัก ไม่ว่าคุณจะเพศสภาพเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นสิทธิเสรีภาพในการทำมาหากินเปลี่ยน วัตถุดิบการเกษตรจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศให้กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ เปลี่ยนโภคภัณฑ์ให้เป็นผลิตภัณฑ์อย่างสุราก้าวหน้า ที่แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมีมูลค่าตลาด 400,000 ล้านบาท เท่าญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมีผู้ผลิต 20,000 ล้านราย ประเทศไทยมีผู้ผลิตอยู่ 7 ราย อันนี้คือสิ่งที่ สมัยรุ่นของผมกับสมัยรุ่นของคุณต่างกันอย่างสิ้นเชิง มันเป็นคำถามใหม่ๆที่ โลกใบใหม่ต้องการคนรุ่นใหม่อย่างพวกคุณ ต้องการพลังงานอย่างพวกคุณ ที่จะมานิยาม3สิ่งนี้ ให้มันเกิดขึ้นได้จริง เพราะสิ่งที่เป็นธาตุสิ่งที่เป็น DNA ของความเป็นธรรมศาสตร์ก็คือเราเรียนรู้ในสิ่งอดีต เรากำลังศึกษาสิ่งที่เป็นปัจจุบัน discover ในสิ่งที่เป็นปัจจุบัน และ innovate สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต และมันน่าเหลือเชื่อเหลือเกินว่าในสมัยคนรุ่นของผมมันเป็นสิ่งที่น่าเจ็บใจว่าเมื่อผมอายุ 18 เท่าพวกคุณมีความฝันที่ยิ่งใหญ่อยากจะเห็นประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยที่เต็มใบ ปัญหาเศรษฐกิจสมัยผมตอนนั้นก็คือปัญหาเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง อยากจะเห็นว่าเกิดการกระจายตัวออกจากภาคการเงิน และผ่านไป 25 24 25 ปี ผมต้องขึ้นมาพูดในเวทีนี้ ในนิยามที่มัน ลดลงในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นเสรีภาพ ไม่ว่าจะเป็นความเป็นธรรม มันเกิดอะไรขึ้นครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นต้องย้อนไปถึง ต้นกำเนิดของความแบ่งบานของประชาธิปไตยที่มาพร้อมกับทุนนิยมสมัยใหม่ ในขณะที่ประชาธิปไตยต้องการที่จะกระจายอำนาจออกให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ กระจายอำนาจให้อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย แต่ในขณะเดียวกันทุนนิยมที่เกิดขึ้นมาพร้อมกันที่เป็นทุนนิยมสมัยใหม่นั้น ทำให้เกิดความกระจุกตัว ความเป็นธรรมมันหายไป มันไปกระจุกตัวอยู่กับแค่คนไม่กี่คนกลุ่มไม่กี่กลุ่ม หรือแม้กระทั่งความเหลื่อมล้ำความไม่ยุติธรรมที่ในการเข้าสู่อำนาจ พอพูดมาถึงตรงนี้ก็ต้องพูดให้ชัดครับว่าความยุติธรรมคืออะไร มันยุติจริงไหมและมันเป็นธรรมไหม ถ้าใครนึกถึงตาช่างที่แกว่งไปแกว่งมา ตาช่างห้ามแกว่งครับ ต้องยุติก่อน หยุดก่อนหยุดแกว่งก่อน หลักการต้องแม่น ทุกอย่างต้องชัด แล้วเมื่อมันหยุดแล้วมันต้องเที่ยงธรรม ไม่เอนไปทางฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ไม่ใช่ว่าคุกมีไว้เพื่อขังคนจน วงเล็บคนที่เห็นต่างกับผู้มีอำนาจอีกต่างหาก ทั้งหมดทั้งปวงนี้เป็นสิ่งที่ธรรมศาสตร์สอนผมมา ธรรมศาสตร์บอกผมว่าเป็นพื้นที่ที่มีเสรีภาพ ทุกตารางนิ้ว ธรรมศาสตร์สอนผมว่าผมรักธรรมศาสตร์เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ผมรักประชาชน สีเหลืองคือธรรมที่อยู่ในจิตใจ แดงคือเลือดเนื้อเชื้อไขที่อยู่ในตัวของเรามา สงสัยมันจะมีศิษย์เก่าธรรมศาสตร์อยู่ในการเมืองน้อยเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ศาลรัฐธรรมนูญท่านเห็นในเว็บไซต์ของธรรมศาสตร์ก็5ท่านก็เป็นศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ด้วยเช่นเดียวกัน ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ครับที่ พวกเรา ต้องช่วยกัน ที่จะต้องเป็นพลังงานของคนรุ่นใหม่ๆถึงเวลาที่ต้องคิดใหญ่ สิ่งที่ผมรู้สึก ใช้คำว่าผิดหวังกับตัวเองก็คงไม่ถูกแต่สิ่งที่ผมคิดว่าถ้าย้อนกลับไปได้แล้วจะทำให้ดีกว่านี้คือคิดให้ใหญ่กว่านี้ สมัยผมก็นอนอยากจะนอนอย่างเดียวเหมือนกัน ไม่ผิดอะไร แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเรียนหนังสือให้มันจบๆให้ได้ปริญญาไป อย่างที่หางานทำต่อ แต่สิ่งที่ ขาดไปก็คือว่า ความสามารถที่จะคิดให้ใหญ่ คิดให้ลึก และใช้เวลา4 ปี ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ไม่ว่าคุณจะเรียนวิศวะ ทำยังไงครับ ที่จะทำให้น้ำประปาดื่มได้ทั่วประเทศโดยการศึกษาวิศวะอย่างที่คุณทำอยู่ถ้าคุณเป็นคนที่ทำธุรกิจคุณคิดยังไงครับที่จะตั้งบริษัทมาเพื่อที่จะลดความเหลื่อมล้ำของคมนาคมหรือการถึงข้อมูลถ้าคุณเป็นแพทย์เป็นพยาบาลทำยังไงครับที่ให้ความเหลื่อมล้ำในประเทศไทย ทางด้านการสาธารณสุขที่มากมายมหาศาลลดลง ถ้าคุณอยู่ในภาคศิลปะการแสดงการละครทำยังไงครับให้เสรีภาพในการแสดงออกมันเกิดขึ้นเพราะเสรีภาพคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการลองผิดลองถูก ทำให้เกิดนวัตกรรม ทำให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ เป็นไปไม่ได้หรอกครับถ้าคิดว่าประเทศไทยจะมีซอฟต์พาวเวอร์หรือจะมีนวัตกรรมที่ดีแต่ไม่มีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกทุกครั้งที่ทำหนังทุกครั้งที่ทำเพลง รัฐที่บอกว่าไม่เห็นด้วยเซ็นเซอร์อยู่ตลอดทำให้ความคิดใหม่ๆมันไม่เกิดตลอดเวลา ทำให้พลังงานใหม่ๆมันไม่สามารถเกิดได้ อันนี้เป็นสิ่งที่โลกกำลังต้องการอย่างยิ่งโลก ใบนี้ตอนนี้ต้องการคนรุ่นใหม่ต้องการคนรุ่นคุณ ขึ้นมาช่วยพวกผมในการผลักเอาสิ่งเก่าๆออกไปแล้วเอาสิ่งใหม่ๆขึ้นมา เพื่อให้ไอเดียหรือความคิดว่าประชาธิปไตยคืออะไรเสรีภาพคืออะไรความยุติธรรมคืออะไรยุติความขัดแย้งอย่างเป็นธรรมกันเขาทำยังไงทำให้คนมีความเสมอภาคต่อหน้ากฎหมายที่เกิดขึ้นได้อย่างไร สุดท้ายนี้ อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะครับไม่อยากให้ผิดเหมือนอย่างผมเรียนนอกห้อง ให้เหมือนกับที่เรียนอยู่ในห้อง ฟังแต่ยังไม่เชื่อ อย่าให้ใครมาบอกว่าความสามารถของคุณมีอยู่แค่นี้อย่าให้ใครมาบอกว่าคุณเป็นในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นไม่ได้ แม้แต่อาจารย์ เพราะว่านี่คือโลกใบใหม่ในนิยามใบใหม่ความปกติใหม่ที่คุณต้องเชื่อตลอดเวลา ว่าคุณสามารถที่จะเป็นในเส้นทางที่คุณอยากจะเป็นได้และสามารถที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกใบนี้ได้ ตลอดเวลาที่เรียนหนังสือผมก็ยังจำได้ครับต้องเอาใจอาจารย์พิภพกับท่านอธิการบดีเกษณีสักหน่อยยังเดบิตเครดิตเป็นอยู่ ยังสามารถหาค่า NPV ได้อยู่ ยังรู้ว่าเบต้าคืออะไร ยังรู้ว่า cost of goods sold คืออะไร แต่สิ่งที่เรียนไปทั้งหมดนี้ทุกวันนี้อยู่ในอินเทอร์เน็ต Google หาได้หมด เดี๋ยวนี้แต่ก่อนที่จะต้องใช้เครื่องคิดเลขเคาะว่าทำบัญชียังไงการเงินเดี๋ยวนี้ก็มีซอฟต์แวร์ใส่ข้อมูลเข้าไปตัวเลขออกมาหมดแล้ว แต่สิ่งที่ผมได้ติดมาจนถึงทุกวันนี้และจะไม่มีวันจากชีวิตผมไปก็คือจิตวิญญาณความเป็นธรรมศาสตร์ จิตวิญญาณความเป็นธรรมศาสตร์มันคือธาตุอะไรบางอย่างหนึ่งธาตุทอธงนะครับไม่ใช่ทอทหาร ธาตุทอธง DNA ในความเป็นธรรมศาสตร์ของเราที่ มีความเป็นภราดรภาพมีความเป็นเสรีภาพ และพร้อม ที่จะทำทุกอย่างเพื่อประชาชน ให้นิยามของคำว่าประชาธิปไตยเต็มใบเป็นยังไงให้ความยุติธรรมเสมอภาคต่อหน้ากฎหมายไม่ว่าคุณจะเป็นใครรหัสไปรษณีย์ไหนอายุเท่าไหร่ศาสนาอะไรหรือเพศสภาพเป็นยังไง และเสรีภาพในการที่จะกำหนดอนาคตของตัวเองและอนาคตของเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศเดียวกันและที่อยู่ในโลกใบเดียวกัน สุดท้ายนี้ผมขออวยพรนะครับขอให้4 ปี ของทุกท่าน ที่ได้อุตส่าห์มาถึงอยู่ในรั้วของลูกแม่โดม ผมทราบดีว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับรู้ว่าทุกคนก็ต้องต่อสู้มาพอสมควรกว่าที่จะมาถึงจุดๆนี้ได้ขอให้ทุกคนกล้าฝันกล้าคิดใหญ่กล้าที่จะทำตาม passion ของตัวเองกล้าที่จะทำอะไรให้มันออกมานอกกรอบ อยู่เป็นโลกไม่เปลี่ยน คุณต้องเป็นคนที่อยู่ไม่เป็น อันนี้นี่คือความเป็น DNA ของธรรมศาสตร์ เราเป็นพวกอยู่ไม่เป็น เพราะคนอยู่เป็นโลกไม่มีวันเปลี่ยน ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และนี่คือ House of the Host คิดนอกค่ะ DNA นอกกล่องนะคะ เดี๋ยวให้พี่ทีมนะคะ แล้วก็ผู้บริหารของเรานะคะ อยู่ตรงกลางเวทีก่อนเลย เพื่อบันทึกภาพกับเพื่อนใหม่ของเรานะคะอ้อมขออนุญาตเปิดไฟ house หน่อยค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายภาพร่วมกับพี่ทีมของเรากันนะครับผมอ่ะตอนนี้คิดท่าไว้เลยคิดท่าไว้เลยว่าเราจะโพสท่าอะไรนะครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญได้ไหมคะ หรือว่าพี่เดี่ยวกับด้านล่างค่ะเราเรียนเชิญด้านบนได้ไหมคะ อ่ะพี่ทีมอยู่คนเดียวได้
โอเค
โอเคค่ะ
มาเพื่อนใหม่ทุกคนนะครับ
เดี๋ยวตากล้อง โอเคค่ะ เดี๋ยวกล้องหันหลังหันหน้าไปทางนี้ค่ะ โอเคค่ะ
โอเค สวยงามครับ
เดี๋ยวขอ
อ่ะ
สักครู่นะคะ
โอเคนะครับ เพื่อนใหม่เตรียมท่าให้พร้อมนะครับ
ร้อนเลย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 
อ๋อ
ร้อนเลยร้อนเลย อีกสักครู่นะคะ3 2 1 เย
อ่ะ สองหนึ่ งเฮ้
เขามีท่ามีทางด้วย ขอบพระคุณมากค่ะอ่ะเซลฟี่
เออ เซลฟี่นิดนึงเซลฟี่นิดนึง
เซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อย เอาเป็นวิดีโอเนาะ วิดีโอนะคะ
วิดีโอ มา
อ่ะ เดี๋ยวพี่ยิมให้คิว เดี๋ยวพี่ยิมให้คิว
มา พร้อมนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากทางนี้ก็ได้นะครับพี่อ่ะทางนี้พร้อมนะครับ เดี๋ยวไล่ไปทางนู้นนะ
เออ
หนึ่งสองสามเฮ
ไป
ตรงกลางตรงกลางโอเคขวามือ
ปีดังๆปีดัง
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ๆและนี่คือเพื่อนใหม่ที่อยู่
89
89
ขอบคุณนะครับ